ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวัสดีพระภิกษุสามเณรและญาติโยมทุกๆท่าน เมื่อพูดถึงความทุกข์ สาเหตุนั้นมีมากมายทีเดียว ความหิว ความเจ็บป่วย นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง การเกิดอุทกภัยและเกิดอุบัติเหตุ การปล้นจี้ทั้งหมดนี้ เป็นสามเหตุของความทุกข์ทางกายทั้งนั้น แต่ก็กระทบกระเทือนมาถึงทางด้านของจิตใจ เพราะถ้าพูดถึงความทุกข์ทางใจเนี่ย มีสาเหตุเดียว นั่นก็คือ ทุกข์เพราะความยึด ความยึดติดความไม่ยอมปล่อย ความไม่ยอมวางคือสาเหตุที่ทำให้คนเรามีความทุกข์ใจ เพราะความไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางคือสาเหตุหลัก ที่ทำให้คนเรามีความทุกข์ใจ ยึดติดเรื่องราวในอดีต โดยเฉพาะความสูญเสียของรัก สูญเสียคนที่เรารัก รวมไปถึงความเจ็บปวดรวดร้าว ที่ถูกกระทำ โดยใครบางคน ที่จริงมันผ่านไปแล้วแต่ยังยึดเอาไว้ ที่ใจไม่ยอมปล่อยวาง ก็เลยทุกข์เจ็บปวด โกรธแค้น เสียดายอะไรอาวรณ์ถ้าไม่ทุกข์เพราะความยึดในอดีตก็กังวลไปในอนาคตเหตุร้ายยังไม่เกิดขึ้นมาแต่ก็กังวลตีตนไปก่อนไข้เสียแล้วบางทีก็นึกถึงอุปสรรค ที่รออยู่ข้างหน้าบางคนเจ็บป่วยเพียงเล็กน้อยแต่ก็ปรุงแต่งไปไกล ว่าฉันจะตายแล้วหรือนี่ความกังวลกับอนาคตก็เป็นความยึดติดอีกแบบที่ทำให้เราทุกข์ขึ้นมาได้เมื่อไรก็ตามที่เราไม่นึกถึงอนาคตความกังวลก็จะไม่เกิดความกลัวก็เช่นกันส่วนใหญ่เรากลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดตอนนี้ยังสบายดีอยู่แต่นึกถึงเหตุร้ายล่วงหน้าอันนี้เรียกว่าความคิดข้ามช็อตก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์ไปยกตัวอย่างเช่น พระภิกษุที่จะไปเจริญกรรมฐานในป่าช้า นะช่วงเช้าออกบิณฑบาตใจยังไม่เป็นทุกข์อะไรช่วงบ่ายใจก็ยังไม่ทุกข์อะไรพอตกช่วงเย็นๆแล้วใจก็เริ่มเป็นทุกข์แล้วเพราะต้องเข้าไปอยู่ในป่าช้าเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีความกลัวอย่างมากกลัวว่าจะมีจิตวิญญาณมาหลอกมาหลอน จะทำให้เสียสติ นี่คิดไปก่อนแล้วแต่เมื่อเข้าไปจริงๆในป่าช้าก็ยังไม่มีจิตวิญญาณที่ไหน มาหลอกมาหลอน แต่เห็นแต่ความคิดปรุงแต่ง ในใจของตัวเองนั่นแหละ ที่เป็นผีมาหลอกมาหลอนทุกคืนเลย เป็นเพราะอะไรเพราะความยังยึดติด อยู่ในตัวเราหรือของเรานั่นเองเพราะความที่เราปรุงแต่งขึ้นมาอาจจะไม่ใช่ปรุงแต่งเกี่ยวกับเรื่องราวในอนาคตก็ได้แต่ปรุงแต่งต่อจากสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาก็มีเช่นเราเห็นเงาที่พาดผ่าน ในตอนกลางคืน เห็นเป็นคนบ้างเป็นผีบ้างหรือกิ่งไม้บนพื้นดิน เราก็ปรุงแต่งเป็นงูบ้างก็เกิดความกระสับกระส่ายด้วยใจ อันนี้จะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของสามเณรน้อยรูปหนึ่ง สามเณรน้อยรูปนี้มีหน้าที่รับผิดชอบ ปัดกวาดเศษใบไม้ทุกเช้าในบริเวณวัด ไปกวาดใบไม้ ในตอนเช้าท่ามกลางสายลมที่เย็นเยือก ทุกครั้งจากที่ตื่นนอนเป็นเรื่องที่น่าทรมานอย่างยิ่ง ยิ่งถ้าเป็นฤดูช่วงฤดูหนาวแล้ว ครั้งที่สายลมเย็นโชยมาใบไม้ร่วงหล่นลงมาตามมุมเช่นกันทุกๆเช้าต้องเสียเวลาไปไม่น้อยถึงจะเก็บกวาดใบไม้ไปหมดมันก็ทำให้เณรน้อยหัวเสียทุกวัน เลยคิดว่าจะหาทุกวิถีทางที่จะให้ตนเองสบายขึ้นมา สามเณรก็คิดไป ว่าถ้าไม่มีต้นไม้ต้นนี้ เราก็ไม่ต้องมาปัดกวาดต้นไม้อย่างนี้ทุกวันเราก็น่าจะสบายดีกว่านี้ แต่ก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะไม่มีอำนาจอะไรที่จะไปตัดต้นไม้ในวัดซึ่งเจ้าวัดท่านมีหน้าที่ดูแลอยู่ ทีนี้ก็มีพระรูปหนึ่งได้มาพูดกับเณรน้อยว่า พรุ่งนี้ก่อนที่เจ้าจะไปเก็บกวาดให้เจ้าใช้แรงเขย่าต้นไม้ซะก่อน เขย่าจนใบไม้ร่วงหล่นลงมาให้หมด เมื่อรืนนี้ เจ้าจะได้ไม่ต้องไปเก็บกวาดใบไม้ที่ร่วงลงมาอีก เณรน้อยเห็นด้วยดังนั้นน่ะ เณรน้อยก็ พยักหน้าเห็นด้วย ดังนั้นวันรุ่งขึ้นเณรน้อยจึงได้ตื่นขึ้นมาเขย่าต้นไม้อย่างสุดแรง ทำอย่างนี้ จะช่วยใบไม้ของวันนี้และพรุ่งนี้ กวาดพร้อมกันในครั้งเดียว วันนั้นเณรน้อยเคลิ้มใจไปทั้งวันยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขมาก ไม่เคยมีความสุข ในชีวิตนี้เลยตั้งแต่บวชเณรมา อันนี้พอวันรุ่งขึ้น เณรน้อยก็ไปดูที่ลานวัดคราวนี้แหละ นะได้แต่กรอกลูกตาไปมาลานวัดมีแต่ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมา เหมือนทุกวัน เณรน้อยก็นั่งทรุดลงมาหมดเรี่ยวหมดแรงหมดกำลังใจที่จะทำ นะพระอาจารย์ หลวงพ่อที่วัดเดินเข้ามาดูเห็นความน่ารักน่าเอ็นดูของเณรน้อยมากเลยนะก็รู้อยู่แล้วว่าเณรน้อยนี่ไปเขย่าต้นไม้เพื่อใบไม้หล่นนะหลวงพ่อเจ้าว่าก็พูดว่าเจ้านี่มันเด็กโง่นะไม่ว่าในวันนี้เจ้าจะเขย่าต้นไม้ให้สุดแรงยังไงใบไม้ก็ยังร่วงหล่นมาเหมือนเดิม ในที่สุดเณรน้อยก็เข้าใจว่าเรื่องราวต่างๆในโลกบางอย่างไม่สามารถทำล่วงหน้าได้ และถ้าจะจริงจังแล้วล่ะก็ชั่วขณะนี้ถึงจะมีความจริงของมนุษย์ เณรน้อยจึงมีสติ อยู่ในปัจจุบันไม่คิดไปถึงวันพรุ่งนี้ว่าจะต้องมากวาดใบไม้อีก หลวงพ่อท่านก็พูดต่อไปว่าใบไม้ร่วงเปรียบเหมือนเสมือนสิ่งที่มากระทบจิตใจ หากเราสามารถเห็นตามความเป็นจริง เราจะเห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าจะมีเราหรือไม่มีก็ตามเมื่อสิ่งใดๆมากระทบ และทำให้จิตใจกระเพื่อม เช่นเดียวกับใบไม้มากระทบจิตใจของเณรน้อยให้เรามีหน้าที่แค่ดูแค่รู้และอยู่กับปัจจุบัน ทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปสำคัญที่จิตของเราเองนั่นแหละ จะรู้ทันหรือรู้ไม่ทันเท่านั้นเอง คนเราเวลาเกิดความทุกข์แล้วมักจะไม่รู้ทุกข์มันลืมตัวแต่พอมีสติก็เห็นทุกข์รู้ว่าแบกความทุกข์เอาไว้ก็ทำให้วางได้เองโดยไม่ต้องสั่งแต่ถ้าเห็นว่าทุกข์นี้สักแต่ว่าเกิดขึ้นโดยไม่ไปยึดถือเอาไว้ เช่นความปวดความเมื่อยเกิดขึ้นแล้วไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเป็นเราหรือเป็นของเราความสำคัญมั่นหมายว่าเราทุกข์เราปวดเราเมื่อยก็ไม่เกิดขึ้นมาเวลานึกถึงอดีตนึกถึงอนาคตและเกิดความโกรธความกังวลขึ้นมาเรียกว่าเราลืมตัวไปชั่วคราวความกังวลเป็นเครื่องก่อให้ความทุกข์เกิดขึ้นมาที่ใจ ในเรื่องของการทำงานก็ที่มีกฎเกณฑ์และมีการประเมินผลเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะทุกข์ไม่ว่าคนอื่นจะประเมินตัวเราอย่างไรให้ถือถ้อยคำเหล่านั้นเป็นแบบประเมินเล็กๆที่เก็บมาพิจารณาตัวเองเพิ่มเติม คนอื่นนั้นเป็นแค่ปัจจัยภายนอกแต่ปัจจัยภายในที่จะส่งผลให้ทุกข์หรือไม่อยู่ที่ตัวเรา ตัวอย่างเรื่องคนถากไม้ ผู้ถากไม้ใช้ใจทั้งหมดลงไปในการถากไม้ก็ไม่มีคนถากถ้าเรามีความคิดกังวลเข้ามาแทรกระหว่างการถากไม้นั้นจะเกิดผู้ถากไม้เป็นตัวเป็นตนเกิดขึ้นมาทันทีสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านจะสอนทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องของทุกข์กับเรื่องที่ไม่ทุกข์เช่นการถากไม้ข้างต้นเราแค่รู้เฉพาะการถากไม้ก็จะไม่มีทุกข์ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักแต่ถ้าเราทำไปแล้วคิดว่าจะขายมันได้ไหมก็เป็นทุกข์ถึงหยุดการถากไม้ยังคิดอยู่ก็เป็นทุกข์อีกนั่นหมายความว่า จะทุกข์หรือไม่ทุกข์ก็ไม่เกี่ยวกับการทำงานหรือถึงแม้จะหยุดพัก ก็ไม่เกี่ยวกับความทุกข์เช่นกันนั่นคือการปฏิบัติคือการรู้สิ่งที่กำลังทำอยู่จริงๆไม่คิดกังวลก็ไม่ทุกข์ เมื่อไรที่ไม่รู้เฉพาะสิ่งที่กำลังทำมีความอยาก มีความหวังมาบดบังก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาได้หลวงพ่อชาจึงสอนว่าจงอยู่กับปัจจุบันอย่าจมอยู่กับอดีตพระพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นในใจ ธรรมะไม่ได้อยู่ไกลที่ไหน อยู่ตรงนี้อยู่ที่กายที่ใจนี้เอง ดังนั้นนักปฏิบัติทั้งหลายต้องปฏิบัติอย่างเข้มแข็งเอาจริงเอาจังให้ใจมันเข้มแข็งให้ใจมันสว่างขึ้นผ่องใสขึ้นมามันเป็นอิสระ ทำความดีอะไรก็ปล่อยมันไปอย่าไปยึดไว้หรืองดเว้นจากการกระทำชั่วได้แล้วก็ปล่อยมันไปอีกพระพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบันที่นี่และเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อยู่ที่อดีตและอนาคต คำสอนที่เราเข้าใจกันผิดมากๆและถกเถียงกันมากที่สุดในเรื่องความปล่อยวางเนี่ย เรื่องการทำงานด้วยจิตว่าง เมื่อพูดอย่างนี้เรียกว่าพูดภาษาธรรม เมื่อเอามาพูดภาษาโลกมันก็เลยยุ่งเหยิงไปหมดก็ตีความหมายการผิดพลาดอย่างนั้นเหมือนกับให้ทำตามใจของเรานะสิความจริงมันเป็นอุปมาอยู่ว่าเหมือนเราแบกก้อนหินหนักอยู่ก้อนหนึ่ง แบกไปก็รู้สึกว่ามันหนักแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยแต่แบกอยู่อย่างนั้นแหละ แต่พอมีใครบอกให้โยนมันทิ้งไป ก็มาคิดว่าถ้าเราโยนทิ้งเราก็จะไม่เหลืออะไรนะสิ เลยแบกไปอยู่อย่างนั้นไม่ยอมทิ้งไปแต่ความจริงแล้ว ถ้าทิ้งไปแล้วมันยังเหลืออยู่มันยังเหลือความว่างอยู่นั่นเองแหละนะแต่ว่าคนเรานั้นเห็นผิดไม่ชอบชอบที่จะแบกก็เลยทุกข์อยู่ล่ำไป พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างลึกซึ้งว่าไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งที่ล่วงไปแล้วก็เป็นอันว่าละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันว่ายังไม่มาถึงก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลนในธรรม บุคคลนั้นแหละจะเจริญธรรมนั้นอย่างเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดทำความเพียรเสียในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่พวกเราทั้งหลาย พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลเหล่านี้ผู้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งที่น่าชมจริงๆนะขอเจริญพร